นี่เลยครับผมอีกเมนูเด็ด
ตอบหน่อยได้
นี่ครับผม เมนูเด็ด ของกะเหรี่ยงนะครับผมเม็ดขนุนต้มครับพี่น้อง บอกเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ว่าเมนูเอียงนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมมีหอมแดงครับผม
เทีย
กระเทียม มีพริกไหม
พี่พี่ฝง
พริกผงนะครับผม
พี่ฝงพี่ฝง
เป็นกระปุกเลยครับผม เผ็ดๆขัวเองครับผม นี่ครับผมก็เอามาตำโคเละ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 ใส่กันนะครับผมหอม
ใส่ ไม่ขนม
นี่เลยไม่ขนุนไปครับผมบักมี่ในบักมี่พี่น้องในบักมี่นะครับต้มสุกแล้วมาแกะเปลือกออกครับผม ตำละเอียดนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งหน้าตากันครับพี่น้องว่าจะเป็นเมนูอย่างครับผม
หมดแล้ว
ครับผมนี่ขั้นตอนต่อไปครับผม นี่เลยน้ำมันครับผม เบิ้งก่อนครับพี่น้อง อันนี้เม็ดขนุนตำออกมาแล้วปานเนื้อปลาเลยครับผม ครับผมกระทะยังไม่ร้อนต้องให้มันเดือดก่อนพี่น้องเดือดออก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  สุดยอด
ก็เป็นได้
นี่ครับผมขมิ้นครับผม
ใช่ไหมเนี่ย
นี่เอาลงไปเลยผมหอมๆเลยครับผม สังเกตบ้างไหมผมเมนู ไม่ธรรมดา
น้ำมัน ใส่เข้าไป
แล้วก็ เอาเม็ดขนุนตำ ลงไปครับผมโอ้โห บอกเลย แทบจะไม่เห็นเลยครับผม
บอยคาแรบอก พี่คาแรบอก
นี่เลย น้ำพริกเม็ดขนุนครับผมของกะเหรี่ยงนะครับ คนไทยกินมารอบสองนี่คือรอบสองครับผมรอบแรกกินแล้วครับ บอกเลยสุดยอด
ตอนนี้อร่อยกว่านี่
เมนูนี้ ใช่ไหม นี่น้องการันตีได้เลยครับผมว่าแซ่บกว่านี้อีกว่า ตา สุดยอด
ดี ต้องใส่
มีไหมล่ะ
นี่
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
อืม
บอกเลย บ่แพ้กับเนื้อปลาเลยครับผมตำออกมาแล้ว น้ำพริกเม็ดขนุนเนาะ
ครับ
นี่เลยครับผม นี่ชูรสครับผม
ชูรสอ๋อชูรสเนี่ย
ชูรสนี่ตามใจชอบเลยใช่ไหม โอ้ใส่หมดเลย
ไปหมดเลย
ไม่ไงใส่หมดเลยครับผม สุดยอด เกลือ
เกลือ นะใช่ไหมนาปอใช่ไหมเนี่ย
บอกเลยนะ ไม่ใช่ว่า เม็ดขนุนจะได้ต้มอย่างเดียวนะครับผม สามารถ เอ็ดเป็นน้ำพริกก็ได้ครับพี่น้องสุดยอดเลยเมนูครับผม เดี๋ยวมาเบื้องหน้าตาความเรียบร้อยครับผม บอกเลยพี่น้องต้องคนเรื่อยๆเพราะผมมาติดหม้อครับผม นี่แหละครับ หอม ให้เข้มข้นเลยครับผม โอเคครับผมมีผักชีต้นหอมครับพี่น้อง โรยลงเลยครับผม ครับผมทีเด็ดครับผมพี่น้อง นี่เลย
ใส่ นี่ใส่พี่โฟ
ใส่พริกป่นพริกป่นครับผม
พี่โฟไทยนะเนี่ย
เออนี่น้องเขาตำเองครับผมนี่
พี่โฟ
น้องซอตำเองเลยครับพี่น้องบอกเลยนี่เลยทีเด็ดเลยครับผม หมักเผ็ดใส่หลายผมหมักเผ็ดก็ใส่หน่อย ถ้าบ่ใส่ก็บ่เผ็ดเลยครับพี่น้อง นี่ยังไง สุดยอดเลยครับผม น้ำพริกเม็ดขนุนครับผมบอกเลย สุดยอด เบื้องหน้าตาครับผม ว่าเป็นป่นบ้านเฮาอะครับผม มองผิวเผินนะครับผมนึกว่าน้ำพริกปลากระป๋องครับพี่น้อง บอกเลยคือมากๆ มีผักกินกับครับผม เดี๋ยวต้องเอาไปล่างก่อนครับผม นี่เลยครับผมทีเด็ดครับผม อันนี้น้ำพริก เม็ดขนุนครับผมในบักมี่ครับพี่น้อง โอ้ บอกเลย อาหารกะเหรี่ยงนี่ไม่ธรรมดาเม็ดขนุนสามารถเอ็ดน้ำพริกได้ครับผม นี่ครั้งครั้งที่สองนะครับ ที่เพื่อนให้เจนอนชิมนะครับผม มีผักกับ แบบนี้เลยครับผมอลังการมากๆเลยครับพี่น้อง ไม่มีติดมีถั่วพูความมีหัวหอม มีมะเขือครับผม นี่ครับผม ไข่เจียว ไม่ธรรมดาครับผม อ่ะจังใดกับฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อุดรบ้านเฮาครับผม Facebook กับพ่อใหญ่ชัยกับเมตั้มครับผม ตา TikTok กับอุดรบ้านเฮาครับผมตั้งแต่กับฝากนำดีเด้อพี่น้องครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชอที่ เมนูกะเหรี่ยงครับผม เม็ดขนุน น้ำพริกเม็ดขนุนครับผม บอกเลย สุดยอดมากๆเลยครับผม ตั้งแต่กับฝากพี่น้องได้ครับผม คลิปนี้ อุดรบ้านเฮา หรือ ไว้ใจกับเมตั้ม ขอสวัสดีครับผม